จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญา ร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า สามสิบ ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง TNN 2 True Vision ศูนย์แปด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับปกติรายการของเราก็มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นเพื่อนสำหรับน้องๆเด็กๆและเยาวชนแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับในการที่จะน้อมนำเอาองค์ความรู้จากแขกรับเชิญของเราจากหลากหลายทุกวงการทุกวิชาชีพทุกเพศและก็ทุกวัยเพื่อมาร่วมพูดคุยแล้วก็สนทนานะครับโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศีลธรรมและจริยธรรมอันดีของสังคมของเราซึ่งในวันนี้นะครับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขของเราก็เป็นกรณีพิเศษนะครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญถึงสองท่านด้วยกัน ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นมหาอุบาสิกานะครับเป็นผู้ที่มีบทบาทในการสนับสนุนเกี่ยวกับการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งท่านผู้นี้นะครับเป็นผู้ที่มีความริเริ่มอันกว้างไกลนะครับในการที่ได้ เป็นผู้ เป็นปฐมฤกษ์ในการมอบถวายที่ดินถึง แปดสิบสี่ ไร่ให้กับทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและก็ตามมาด้วยอีกหลายแปลงนะครับจนกลายเป็นอาคารเรียนที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโลกเลยนะครับในการเรียนการสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้ที่เป็นมหาอุบาสิกานะครับซึ่งในวันนี้คุณหญิงสมปองวรรณิสรนะครับผู้เป็นมหาอุบาสิกาของพระพุทธศาสนาในโลกปัจจุบันและก็อาจารย์ จำลองลักษณ์สุจริตจันทร์ทั้งสองท่านสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับวันนี้ได้นำข่าวอันเป็นมงคลมาฝากกับท่านผู้ชมทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 โดยเฉพาะรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขก็ขอขอบพระคุณทั้งสองท่าน
ค่ะ
ครับผมวันนี้คุณหญิงครับอาคารวิปัสสนาธุระซึ่งเป็นน่าจะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ เป็นสุดยอดแห่งการก่อสร้างเพื่อสร้างปัญญาให้กับพุทธศาสนิกชนไม่ใช่เฉพาะชาวไทยแล้วนะครับคงจะเป็นทั่วโลกต้องถามความเป็นมาก่อนเป็นความเป็นมายังไงบ้างครับคุณหญิงครับ
ค่ะ คือดิฉันขอกราบเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ดิฉันต้องขอกล่าวย้อนหลังไปถึงในอดีตสักหน่อย
ครับผม
ว่าทำทำไม ดิฉันเนี่ยเป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนนะคะ
ครับผม อืม
ทำไมถึงได้หันชีวิตเข้ามาอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา
ครับ
ก็เนื่องด้วยดิฉันเนี่ยได้ทำงานในโรงพยาบาล สามีดิฉันเนี่ยเป็นหมอผ่าตัดสมอง
อืม
มาตั้งโรงพยาบาลในยุคแรกๆเลย แห่งแรกของประเทศไทย เป็นโรงพยาบาลเอกชน ชื่อว่าโรงพยาบาลสยาม
ครับ
อยู่ที่ซอยโชคชัยศรีลาดพร้าว
ครับ
ดิฉันเองนะคะ ได้มีชีวิตทำงานแต่ว่าในด้านการบริหาร ก็ได้เห็นถึงความเกิด ความเจ็บ ความตาย ทุกวันทุกวัน แต่ดิฉันเองเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องรักษาพยาบาลนะคะแต่ด้วยเห็นเหตุการณ์ที่เข้ามาแต่ละคน
ครับ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนะ
เนี่ยนะคะ ก็ทำให้ตัวดิฉันเนี่ยคิดถึงตัวเอง
อืม
และก็ใคร่ครวญถามตัวเองอยู่เสมอว่าเราเนี่ยเกิดมาจากไหน เวลาเกิดเนี่ยแสนจะยากเย็น แต่เวลาที่เสียชีวิตเนี่ยเหมือนกับกระชากเส้นได้ปุ๊บเดียวขาดเลย
อืม อืม เหมือนใบไม้ร่วงเนาะ
นะคะ เหมือนใบไม้ร่วงนะคะ
<laughs> อืม
ด้วยเหตุอันนี้ดิฉันเองก็พยายามที่จะไขว่คว้าหาหนังสือตำรับตำรามาอ่าน แต่ก็ยังไม่ลึกซึ้ง ก็พยายามที่จะหาครูบาอาจารย์เนี่ย
ครับ
มาสอน ก็ไปพบที่คณะห้าวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์
อืม
นี่เป็นเหตุที่เข้าวัด
อืม ครับ
เมื่อจากนั้นมาดิฉันก็ตัดสินใจว่าดิฉันคงจะต้องเข้าไปเรียนนะคะให้รู้ถึงแก่นของชีวิตจากคำสอนของพระพุทธองค์
อืม
จะต้องได้สัจจะตรงนี้
อืม
นะคะ ดิฉันก็เข้าวัดในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็ตรงเข้าไปที่คณะห้าวัดมหาธาตุ
โอ้
นะคะ นี่เป็นต้นเหตุ
ปีนั้นผมบวชพระพอดีเลย
ค่ะ
<laughs> ยังเป็น
ค่ะ
เป็นหลวงพี่นมอยู่
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอา
แล้วจากนั้นก็ได้เข้าไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านหลวงพ่อโชดก ท่านเจ้าคุณโชดก
อืม
ซึ่งบัดนี้ท่านได้มรณภาพไปแล้ว
ครับ
นะคะท่านก็โดยฉาสมณศักดิ์ของท่านก็เป็นเจ้าคุณธรรมธีระราชมหามุนี
อืม
นะคะ ดิฉันจากนั้นมาก็ได้เข้าปฏิบัติ คือไปปฏิบัติเนี่ยไม่ได้เข้าไปนอนในวัด
ครับ
แต่ไปศึกษาธรรมะจริงๆนะคือไปวันอาทิตย์แล้วก็ไปวันวันพระอาทิตย์หนึ่งไปสองวัน
อืม
เพราะดิฉันต้องทำงานต้องดูแลธุรกิจโรงพยาบาลถึงสองโรง
ครับ
ก็ได้ผลคือไปทีแรกนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าเราเป็นนักเรียนชั้นใหม่ๆรุ่นๆ
อืม
ก็พยายามที่จะทำตัวให้อยู่ในกรอบ คือศีลห้าเนี่ยต้องเคร่งมากนะคะ
อืม
แล้วก็ทำทาน แล้วก็ถือศีล แล้วก็ฟังเทศน์ แล้วก็ปฏิบัติ
ครับ
ในวันอาทิตย์เนี่ยก็จะไปแต่เช้า แล้วก็จะกลับบ้านประมาณสองทุ่ม
อืม
เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วเมื่อมีเวลานะคะดิฉันก็ปฏิบัติ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตอนค่ำคืนหนึ่งประมาณสักสองสามชั่วโมงก่อนนอนเป็นประจำ
อืม ครับ
แล้วตื่นตีสี่ก็ลงมาเดินจงกรมนะคะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม
เราก็ทำไปเรื่อยๆเมื่อมีสิ่งที่ติดขัดเนี่ยดิฉันก็ไปหาพระเจ้าเป็นซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ก็ไปส่งอารมณ์กับท่าน
ครับ เขาเรียกว่าส่งอารมณ์สอบอารมณ์ท่าน
ใช่ค่ะแล้วท่านก็จะสอนว่าถูกอย่างนั้นไม่ถูกอย่างนี้แก้อย่างนี้ทำอย่างนั้น
อืม
ซึ่งดิฉันก็ปฏิบัติมาตลอดสม่ำเสมอคือไม่ให้มีขาดนะคะ
ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆก็ ตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีเนี่ยเด็กๆที่ทำงานอยู่กับดิฉันเนี่ยก็จะแอบกระซิบพูดกันว่า มีความเปลี่ยนแปลงดิฉันเนี่ยเปลี่ยนแปลง
โอ้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
แต่ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยตัวดิฉันเองไม่ทราบนะคะแต่ว่าหลายๆคนเด็กๆนี่ก็จะพูดว่า
<laughs> ไม่ได้ทราบ
คุณท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืม
คือรู้สึกว่ามีคือมีความจำดีขึ้นมีความจดจำดีขึ้นมาก
อ่า อืม
แล้วก็มีสติพออะไรปั๊บจะนึกว่า หยุดเถอะ อย่างสมมุติว่าเคยใจร้อนหรือว่าโกรธง่ายเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะมีตัวเองเนี่ยจะเตือนนะหยุด ให้หยุดทันที
อืม
คือตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวดิฉัน
ตอนแรกๆตัวเองไม่ได้สังเกตแต่คนรอบข้างสังเกตเห็นก่อน
ไม่ได้สังเกต แต่คนสังเกตเนี่ยคนสังเกตคือคนรอบข้าง
อืม อ่าอ่าที่คนรอบข้างอีกท่านหนึ่งก็คือท่านนายแพทย์รัศมีวรรณิสร
อ๋อ ถ้าอ๋อก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะเพราะว่าคุณหมอจะอยู่ในห้อง
ดูแลแต่คนไข้
ผ่าตัดอยู่ตลอดเวลานะคะ
แต่ว่าถ้าไม่ได้คนใกล้ชิดคนนี้เนี่ยจะจะมีโอกาสได้ถวายที่ตั้งเยอะแยะอย่างนี้ไหมเนี่ย
ค่ะนะคะค่ะก็ด้วยเหตุอันนี้นะคะดิฉันเองก็พอปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณสักสี่ปีดิฉันรับทานเนื้อไม่ได้เลยเนื้อสัตว์ทุกอย่าง
อืม อืม
รับทานไม่ได้
อืมก็แสดงว่าครับ
<coughs> ขอประทานโทษ มีกลิ่นนะคะมันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นสาบก็พยายามทานแต่ผัก
อืม
นะคะทานผัก
ก็เรียกว่าเป็นเจเคียไป
ก็กลายเป็นอย่างนั้นไป
อ่า
นะคะตอนนี้ดิฉันเองเนี่ยนะคะก็จะต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยเพราะไปซื้อเครื่องมือบ้างไปอะไรต่างๆนะคะ
อืม
ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าตะขิดตะขวง
อืม
ก็พยายามสวดมนต์ก็อธิษฐานว่าขอถ้าเผื่ออย่างไรเนี่ยขอให้ดิฉันเนี่ยได้พยายามที่จะ ที่จะพยายาม คือ adopt ตัวเองเนี่ย
อืม
นะคะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเพราะบางครั้งนี่อย่างซุปบนระบินเนี่ยมันจะเป็นเนื้อไก่อะไรต่างๆนะคะก็พยายามที่จะ
อืมอืมอืม
adopt ตัวเองเนี่ยคือคือ คือให้ตัวเองเนี่ยกลมกลืนกับบรรยากาศที่เราไปที่นั่น
อื ม
นะคะประมาณห้าปีถึงสิบปีรับทานเนื้อสัตว์ไม่ได้เลย
อืม
นะคะรับทานไม่ได้เลยนะคะพอมาระยะหลังนี่ก็พยายามที่จะเกลี่ยตัวเองเนี่ยให้มันค่อยค่อยเป็นไป นะฮะ
ครับ
แล้วก็ในระยะที่ไปเข้าปฏิบัติธรรมเนี่ยตัวเองเนี่ยหลังจากที่ได้พยายามมองดูตัวเองต่างๆมันมีความรู้สึกว่ามันเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาในจิตใจเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ไปเสแสร้งหรืออะไรต่างๆนี่คือความเมตตา มีแต่ความสงสารเห็นคนมาในลักษณะไหนเนี่ยมันมีแต่ความสงสารอยากจะช่วยเขาอยากจะให้เขาเนี่ยมาฟังเทศน์ฟังธรรมอยากจะให้เขามารู้เรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม อืม
อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
โอ้
มันเกิดพรหมวิหารสี่โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
เขาเรียกว่า
สร้างขึ้นมาเลยเกิดขึ้นมาจากจิตใจจริงๆเลย
อืม โอ้โหนี่เขาเรียกว่าเกิดจากการปฏิบัติอาจารย์จำลองลักษณ์ก็ถือว่าเป็นนิสิตปอเอกอีกท่านหนึ่งที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีโอกาสได้รับรู้อย่างนี้นะอาจารย์อาจารย์ฝากด้วยถ้ามีประเด็นไหนอยากจะให้ซักหรืออยากจะถามคุณหญิงก็ช่วยด้วยนะทีนี้วันนี้โดยเฉพาะในชุดวันนี้ชื่อว่าอาคารวิปัสสนาธุระเนี่ยความคิดนอกจากการถวายที่ให้กับทางมหาวิทยาลัยแล้ว มันก็เข้าหลักอย่างคุณหญิงได้เกิดขึ้นว่ามีหลักพรหมวิหารธรรมเกิดขึ้นอยากคนที่ไม่รู้ก็อยากให้รู้คนที่ไม่ได้เรียนก็อยากให้เรียนคนที่ไม่มีโอกาสก็อยากให้มีโอกาสตอนนี้ถึงขนาดดำริ
ค่ะ
สร้างอาคารวิปัสสนาธุระเกิดขึ้นแล้วทราบต่อไปว่ายังจะมีการสร้างสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาขึ้นในมหาวิทยาลัยด้วย
ใช่ค่ะ นะคะเมื่อหลังจากที่ดิฉันเนี่ยเข้าปฏิบัติธรรมเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบปีเนี่ยนะคะดิฉันก็ได้พยายาม
ครับ
นิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ผู้มีคุณวุฒิทางด้านนี้เข้ามาสอนที่โรงพยาบาลของดิฉัน
อ๋อ
ทุกๆสองอาทิตย์
อ๋อพอหลังจากปฏิบัติแล้วก็นิมนต์มาที่วัดเออที่ที่ที่โรงพยาบาลเลย
หลังจากปฏิบัติ ที่โรงพยาบาลมาที่โรงพยาบาลแล้วก็จัดสอนนะคะก็ให้มีการเทศสอนพวกเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆ
อืม ครับ
แล้วก็เชิญญาติของคนไข้เนี่ยขึ้นไปฟังดูด้วยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันทำมาโดยตลอดนะคะ
มาฟังอืม เป็นอานิสงส์
แล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยดิฉันเองก็ได้ตั้งมูลนิธิของคุณหมอขึ้นมาเพื่อช่วยเด็กที่ยากจนไม่มีโอกาสก็ให้ทุนการศึกษา
อืม ครับ
แล้วก็ได้ช่วยมหามกุฏราชวิทยาลัยด้วย
อืม
ไม่ใช่ช่วยเฉพาะมหา
มหาจุฬา
มหาจุฬานะคะ
ครับ
ก็ได้ไปสร้างอาคาร หลายหลังใหญ่หลังหนึ่งชื่ออาคารวรรณิสรสถา
อืม
ถวายไว้หลังหนึ่งแล้วก็ได้มอบทุนให้อีกก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งให้กับพระนิสิตนักศึกษาที่ขาดทุนทรัพย์
ครับ
นะคะแล้วจากนั้นก็ยังได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเด็กที่ขาดทุนทรัพย์อะไรต่างๆมากมายนะคะเท่าที่เราจะทำได้คือหลังจากที่การที่เราปฏิบัติธรรมนี้แล้วเนี่ยมันมีแต่ความสงสารเห็นมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีทุกข์ทั้งนั้น
อืม
ทุกข์ทั้งนั้น ทำอย่างไรที่เราจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ไม่มากก็น้อย
ครับ
ค่ะ
ทราบว่าอาคารปฏิบัติธรรมอ่าวิปัสสนาธุระนี่ตั้งชื่อเป็นที่ระลึกให้กับหลวงพ่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งอ่าชื่อว่า
อาคารวิปัสสนา
วิปัสสนาธุระอืม
ธุระนะ สมเด็จพระพุทธาจารย์อาจ
อาจ
อาสภ
อาสภมหาเถระ
มหาเถระ ซึ่งตอนนี้ดิฉันกำลังจะเข้าเรื่องนี้ให้ฟัง
ครับ
นะคะเมื่อดิฉันเนี่ยเข้าไปปฏิบัติธรรมที่คณะห้าแล้วเนี่ย
อืม
ดิฉันก็ได้มีโอกาสไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสมเด็จหลวงพ่อสมเด็จตอนนั้นเนี่ยมีเคราะห์กรรมเนื่องจากท่านเนี่ยได้ถูกเอ่อเหตุการณ์บางอย่าง
ทางการเมือง
นะคะ
อืม
ทางด้านการเมืองเนี่ยนะคะทำให้ท่านเนี่ยถูกถอดยศ
อืม อืม
จากหลวงพ่อพระพิมลธรรมเป็นพระอาจหลวงตาแก่ๆ
อืม หลวงตาอาจ
องค์หนึ่ง
อ่า
ดิฉันเองก็ไปถวายตัวเป็นโยมอุปถัมภ์แล้วก็ได้ดูแลท่านก็ไปฟังธรรมเวลาที่หลวงพ่อเข้าไปเทศในโบสถ์ทุกวันพระนะคะ
อืม อืม
ได้ฟังอะไรจากท่านหลายหลายอย่างแล้วสิ่งที่ประทับใจที่สุดเนี่ยดิฉันได้ยินท่านพูดว่าทุกอย่าง ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นคนเราเนี่ย จะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องชนะใจตัวเอง
อืม
ดิฉันจำคำนี้มาตลอดจะชนะอะไรนั้นไม่สำคัญแต่ตัวเองเนี่ยต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้
ไม่ ต้องเอาชนะก่อน ชนะอื่นหมื่นแสนยังมีโอกาสแพ้แต่ถ้าชนะใจนี่ชนะหนึ่งเดียวก็ชนะทั้งหมดในโลก
นี่เป็นสิ่ง นี่แหละค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่
ค่ะนะคะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นดิฉันก็ได้ดูแลได้ฟังธรรมได้อะไรต่างๆแล้วก็เข้าไปปฏิบัติธรรมทุกวันทุกวันพระที่เข้าไปและวันอาทิตย์เนี่ยก็ได้เห็นว่าที่วัดมหาธาตุเนี่ยค่อนข้างจะคับแคบลงไปทุกวันเพราะมีมหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่ที่นั่น
อืม อยู่ที่นั่นด้วย
ค่ะแล้วก็มีผู้คนเยอะแยะมาก
แล้วก็ยังจะมี โรงเรียนอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
มีโรงพิมพ์อยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
อาคารมหาจุฬาอาคารบรรณาคารขายหนังสือด้วย
ค่ะ เป็นที่คับแคบลงไปทุกวันนะคะ
อืม แล้วยังจอดรถด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันเองก็ปรารภกับหลวงพ่อมาโดยตลอดนะคะแต่นี่อยู่มาวันหนึ่งซึ่งเป็นคราวเคราะห์กรรมของหลวงพ่อท่านเนี่ยเดินทางไปจังหวัดอยุธยา
อืม อืม
ก็ไปไปธุระเกี่ยวกับเรื่องวัดเนี่ยนะคะจะไปหาช่างมาตกแต่งพระที่เรียงรายอยู่รอบๆโบสถ์นะคะ
ครับ อ๋อ ระเบียงพระอุโบสถเนี่ยนะ
ที่ศาลาลายนะคะ
ครับ
ก็ไปเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงแทบจะเอาชีวิตไม่รอด
อืม
นะคะเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นซึ่งขณะนั้นเนี่ยดิฉันเองนะคะ กลับบ้านแล้วแต่ว่าคุณหมอยังอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะดิฉันกำลังจัดอาหารอยู่แล้วก็เสร็จแล้วก็คุณคุณอาท่านเจ้าคุณท่านพระครูวรปัญญาคุณเลขาท่านเนี่ย
อืม ครับ อืม
โทรไปบอกที่บ้านเด้งก็เป็นคนรับโทรศัพท์บอกว่าหลวงพ่อเนี่ยโดนอุบัติเหตุหนักมาก แล้วก็รถนี่บี้ทั้งคันแล้วก็คนขับเนี่ยตายคารถเลย
อืม อืม
แล้วมีพระอีกรูปหนึ่งหมดสติ
อืม
ดิฉันฟังแล้ว สติเกิดทันที เกิดทันทีเลยนะคะ
อืม
ถามคำแรกว่า ตอนนี้หลวงพ่อ
เป็นยังไงบ้าง
ยังหายใจอยู่หรือเปล่า
อืม
ท่านบอกว่าไม่รู้สึกแล้ว
อืม
นะคะ
อืม
ดิฉันบอกว่าให้ท่านคอยประเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะสั่งรถจากโรงพยาบาลพร้อมทั้งหมอเจ้าหน้าที่และยาที่สำคัญ
เนี่ยสติที่ฝึกมานะ
ไปรับทันทีเลย นะคะ
สเพราะสติที่ฝึกมา
นี่แหละค่ะเพราะการปฏิบัติธรรม
อืม
นะคะ
สติทันทีเลย
มีสติทันทีไม่ได้ตกอกตกใจอะไรแบบที่
อืม
โวยวายอะไรเลยนะคะ
ครับรีบ
ค่ะ
เอารถไป
ทันทีเลยดิฉันก็โทรไปพอโทรไปที่โรงพยาบาลปั๊บก็เตรียมแล้วดิฉันก็นึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องโทรไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดอยุธยาว่า
อืม
อาการเป็นอย่างไรเตรียมอะไรบ้างก็โทรไปทันทีปรากฏไม่ทำอะไรเลย
อืม อืม
ไม่ทำอะไรเลยดิฉันก็บอกมีทางเดียวคุณเอาหลวงพ่อขึ้นรถเดี๋ยวนี้
อืม
ให้มาเลย
อืม
ทางโรงพยาบาลพร้อมเพราะรถกว่าจะไปกว่าจะรับกว่าจะกลับกว่าจะมามันไม่ทันการแล้วให้ลงออกมาทันทีก็ให้เขาส่งมาทันทีมาถึงที่โรงพยาบาลสยามเนี่ยเป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ใช่ ใช่ อืม
นะคะมาด้วยอาการน่ากลัวมากเสียงตอนที่มาถึงเนี่ยท่านหายใจนี่ครอก
ขัดขัดขัดแล้วใช่ไหม
ครอก ครอกครอกครอกจะไปอยู่แล้วนะคะแล้วพระอีกองค์ก็แตกหมดเลยหักหมดทั้งตัวเลย
อื ม อืม
นะคะตับไตหมดเลยนะคะแต่เผอิญท่านเป็นพระหนุ่ม
อืม
อายุประมาณสักไม่เกินสามสิบ
อืม
นะคะท่านก็ยังมีเรี่ยวแรงแข็งแรงแต่หลวงพ่อนี่กำลังจะไปไม่ไปแล้วในขณะเดียวกันนะคะ
ยังพอสู้
คุณหมอเตรียมพร้อมไว้หมดเลยพอรถมาปั๊บก็ขนอุ้มกันขึ้นทันทีแต่เดชบุญที่เครื่องมือทั้งหมดของเราเนี่ย
อืม พร้อม
พร้อมหมดทุกอย่างเลย
โอ้โห เนี่ยบุญนะ
แหม
บุญปฏิบัติธรรม
พระนี่มากัน พอรู้นะฮะมากันเต็มโรงพยาบาลเลย
อืม
ไม่ทราบว่าจากไหนเป็นจากไหน ทุกทุกองค์เลยก็ถามแล้วก็คุณหมอพูดได้คำเดียวแล้วก็รีบพาหลวงพ่อเข้าเครื่องตรวจทำอะไรกันทีผ่าตัดกันตลอดสี่สิบแปดชั่วโมง
โอ้โห
ทั้งขาทั้งตับทั้งไตขาคอหักหมดแขนหักหมดกะโหลกแตกครึ่งหนึ่งเลย
อืม
คิดดูสิคะพระซึ่งอายุจะแปดสิบแล้ว
จะแปดสิบอยู่แล้วนะ โอ้โห
แล้วท่านเป็นโรคหัวใจด้วย
อืม
รอดอย่างปาฏิหาริย์จริงๆเลยนะคะ
อันนี้ด้วยด้วยอานิสงส์ของสติจริงๆนะ
รอดอย่างปาฏิหาริย์จริงๆ ค่ะ
สติที่เราได้ฝึกมาดีแล้วก็เตรียมพร้อมถ้าไม่ฉะนั้นถ้าปล่อยเหมือนอย่างที่อยุธยาก็หมดกัน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ทางการไม่ทัน
เรียบร้อยตายไปแล้วค่ะตายไปเลยค่ะแล้วก็พอมาถึงก็เราก็ได้บริบาลท่านให้การดูแลรักษาอย่างดีเยี่ยมเลยคุณหมอเนี่ยนะคะในเจ็ดวันแรกเนี่ยแทบจะไม่ได้กินได้นอนเลย
อืม ครับ
อยู่กับท่านตลอดเลย
อ่า
เพราะว่าเกรงว่าจะมีโรคแทรกซ้อน
ครับ
อยู่อยู่กับท่านตลอดเลย
อืม
พอพ้นจากเจ็ดวันไปแล้วก็ดีขึ้น นะคะ
แล้วหลังจากนั้นท่าน
พอหลังจากดีขึ้นท่านก็ท่านก็อยู่ในโรงพยาบาลมาประมาณอีกประมาณสักสองเดือนก็เรียบร้อยทุกอย่าง
อืม
นะคะเมื่ออยู่ที่นั่นดิฉันเองก็ปรารภกับหลวงพ่ออีกนะคะถึงเรื่องนี้หลังจากที่ท่าน
ครับ
หายไปเรียบร้อยแล้วก็ดูแลท่านอย่างดีแล้วก็ท่านก็ยังมารักษาที่โรงพยาบาลอยู่เป็นประจำเพราะท่านเป็นโรคหัวใจ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งขณะที่ท่านกำลัง
อืม
ชำระพระไตรปิฎก
ครับ
อยู่ที่บนตำหนัก
อืม
นะคะกับพระหลายสิบรูปเปรียญธรรมเก้าประโยคทั้งนั้น
ครับ
ท่านฟุบลงไปเขาก็พามาที่โรงพยาบาล ตอนนั้นท่านเป็นอัมพาตแล้วนะคะ
อืม
ก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณเดือนครึ่งหายเป็นปลิดทิ้งเลย
อืม สิริอายุพระเดชพระคุณ
ที่ท่านสิ้นประมาณแปดสิบเจ็ด
จะ แปดสิบเจ็ดนะโอ้สาธุก็ถือว่า
พรรษา
นอกได้ต่ออายุท่านแล้วก็ทำให้ท่านนั้นได้ทำงานพระศาสนา
ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นท่านยังไม่สิ้นนะคะ
อืม
ท่านก็ยังกลับไปมีชีวิตเป็นแล้วก็พอขณะที่ท่านอยู่ในโรงพยาบาลระยะหลังเนี่ยท่านก็ได้รับ
ครับ
ยศคืนทั้งหมดเลย
อืมครับ
ซึ่งทางรัฐบาลก็มี
ได้ถวายคืนตำแหน่งให้กับท่าน
ถวายคืนให้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความ ที่คุณหญิงได้มีโอกาสพร้อมทั้ง ท่านนายแพทย์รัศมีซึ่งก็เป็น นายแพทย์ที่สำคัญของโรงพยาบาลสยามด้วยแล้วก็ได้อุปถากอุปถัมภ์พระสงฆ์แล้วก็ปรารภจนได้ที่ที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับคุณหญิง
ที่ทั้งหมดจริงๆเนี่ยนะคะที่ถวายเนี่ยร้อยไร่
ร้อยไร่เลยนะครับ
ที่สวยมาก
จากแปดสิบสี่เป็นร้อยไร่โอ้โห
ค่ะแปดสิบอ่าร้อยไร่นะคะตั้งชิ้นเลย
อืม
แต่เผอิญที่เขาตัดถนนไงคะตัดถนนมอเตอร์เวย์เขาก็คว้านข้างหน้าของเราไป
อืม มันก็เลย อ๋อ
สิบสี่ สิบห้าไร่สิ
ครับ
เหลือแปดสิบสี่ไร่
เหลือแปดสิบสี่ไร่
หนึ่งงานสามสิบเจ็ดตารางวา
โอ้โห
นะคะ
แหมเสียดายอาคารปฏิบัติธรรมหรืออาคารวิปัสสนาธุระจะมีการทำพิธีเปิดในวันที่
ค่ะ ค่ะในวันคือดิฉันต้องขอเรียนก่อนนิดหนึ่งนะคะดิฉันก็ได้นำเรื่องนี้คุยกับท่านแล้วก็เผอิญในระยะนั้นเนี่ย กฎหมายของพระเนี่ยยังไม่อนุญาต
อืม
ให้รับบริจาคที่
อืม
เมื่อหลังจากท่านมรณภาพไปแล้วประมาณสัก สี่ห้า ปี ไอ้กฎหมายพระก็แก้ไข
ครับ
ก็จึงได้ถวาย
ถวาย
นะคะเด็กก็ปรึกษากับ ครอบครัวนะคะกับคุณหมอกับลูกชายลูกสาวทุกทุกคนก็เห็นดีด้วยนะคะว่าให้ถวายเลยเพราะเดิมเนี่ยที่แปลงนี้จะสร้างโรงเรียนแพทย์ค่ะ
ครับ อืม อืมครับ
นะคะแต่ว่าติดขัดด้วยประการบางอย่าง
บางอย่างก็เลยกลายเป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
มาก็ทำมาถวาย มาถวาย ใช่ค่ะ
สาขาเขาเรียกว่าเป็นวังน้อยแคมปัส
ค่ะ
เป็นแคมปัสของโลกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะรักษาทางกายได้เราก็เอามารักษาทางใจ
แค มารักษาทางใจถือว่าเป็น
ทางใจ
มหากุศลอันยิ่งใหญ่เพราะว่านอกการที่บอกว่าใครอยากจะอุปถัมภ์ดูแลพระพุทธเจ้าก็จงดูแลพระสงฆ์
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ดูแลพระสงฆ์ก็คือการดูแลพระศาสนา
ค่ะ
การที่คุณหญิงได้มีโอกาสมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศพระศาสนาที่สำคัญโดยเฉพาะวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเดือนมีนาคมนี้จะเปิด
ค่ะ
พิธี
จะถวายเพราะว่าอาคารนะคะหลังนี้นะคะที่ดิฉันสร้างเนี่ยก็ปีในปีพุทธชยันตีคือเป็นปี
ถวาย ถวายอาคาร
ตรัสรู้ของพระพุทธของพระพุทธเจ้านะคะก็มาเสร็จในวันที่เก้ามีนาคมนะคะซึ่งเป็นวันที่
ครับ อืม
พวกเราคือตัวดิฉันกับคุณหมอแล้วก็ครอบครัวก็จะถวายอาคารหลังนี้ให้กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
นะคะเพราะดิฉันถือว่าเมื่อดิฉันเนี่ยได้เข้าไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วชีวิตที่ดิฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาได้มาจากวิชานี้จริงๆนะคะ
ครับแหม แหมรายการของเราก็เวลาน้อยนะครับมาถึงช่วงท้ายซะแล้วเดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มนะครับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมกิจกรรมในการมอบถวายอาคารวิปัสสนาธุระที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันที่เก้ามีนาคมนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาซึ่งท่านนายแพทย์รัศมีและคุณหญิงสมปองวรรณิสรศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปก็พร้อมกันที่อาคารนะครับ
ค่ะ
ที่อาคารวิปัสสนาธุระ
ค่ะถ้าท่านจะต้องการเดินทางนะคะ
ครับ
ท่านสามารถที่จะไปขึ้นรถบัสนะคะดิฉันเตรียมจอดไว้ห้าคัน
ครับ
รอท่านนะคะที่ท้องสนามหลวง
ที่ อืม
ด้านวัดวัด
มหาธาตุ
มหาธาตุท่าพระจันทร์นะคะ
ครับหรืออาคาร
เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ
สิบสองนาฬิกา
ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับ
และในวันนั้นดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่านะคะ
ครับ
ขอร่วมโปรดนะคะไปทอดพระป่ามหากุศลกับดิฉันสักคนละกองนะคะ
ครับ
มากน้อยไม่ว่ากันนะคะดิฉันเตรียมที่จะสร้างสถานีโทรทัศน์เพื่อสมทบตั้งกองทุนเนี่ยนะคะ
ครับ
สร้างสถานีโทรทัศน์ถวายให้กับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อเป็นการเผยแผ่การเรียนการสอนและเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าไปยังมวลมนุษยชาติทั่วโลกเลยค่ะ
ครับก็กำหนดการก็ต่อจากนั้นก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็ปาฐกถาพิเศษโดยท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต
ค่ะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตามมาด้วยพระสงฆ์สิบรูปนะครับเจริญพระพุทธมนต์พิธีถวายอาคารวิปัสสนาธุระสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระโดยท่านนายแพทย์รัศมีและคุณหญิงสมปองวรรณิสรเป็นเจ้าภาพสร้างถวาย
ค่ะ
ต่อจากนั้นก็พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพิธีถวายผ้าป่ามหากุศล
ค่ะที่จะสร้าง
เพื่อ ระดมกองทุนในการสร้างสถานีวิทยุโทรทัศน์
ค่ะ
พระพุทธศาสนานะครับเผยแผ่พระพุทธศาสนาเอ็มซี
ค่ะ ไปยัง
ยู ที วีด้วย
ค่ะเผยแผ่ไปยังทั่วโลกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองประเทศเลยนะคะท่านจะได้บุญกุศลอย่างมหาศาล
นะครับ ครับ ครับ
ดิฉันขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านทำบุญเถอะค่ะท่านท่านทำบุญตรงนี้เหมือนกับท่านเนี่ยนำทรัพย์ของท่านเนี่ยอริยทรัพย์เนี่ยใส่ตัวของท่านไป
ครับฝากไว้ในพระพุทธศาสนา
แล้วก็ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาและจะติดตามตัวท่านไป เมื่อท่านเนี่ยไปสู่ยังภพภูมิใดๆก็ตาม
ครับ
นะคะ
ต่อจากนั้นก็คุณหญิงสมปองแล้วก็ท่านนายแพทย์รัศมีวรรณิสรก็ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับต่อจากนั้นเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตอธิการบดีกล่าวสัมโมทนียกสาต่อแต่นั้นพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
นะครับในวันที่เก้า มีนาคมนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เอ็ม ซี ยู ดอท คอม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กราบขอบพระคุณคุณหญิงเป็นอย่างสูงเลยนะครับไว้มี
ค่ะ
อนุโมทนากับคุณหญิง
โอกาสและก็อาจารย์
ค่ะค่ะ
มากค่ะ
จำลองรักด้วยนะครับ
ค่ะ
เวลาน้อยไปนิดหนึ่งถ้ามีโอกาสคงต้องหาโอกาสเชิญ
อ๋อเป็นไร
ค่ะ
มาในรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขและพูดคุยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาอีกเพิ่มอีกเยอะโดยเฉพาะสถานีโทรทัศน์
ค่ะ
เอ็ม ซี ยู ที วี นะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขในวันนี้ ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญถึงสองท่านนะครับคุณหญิงสมปองวรรณิสรนะครับมหาอุบาสิกาแห่งยุค ไฮเทคของประเทศไทยของเราและก็อาจารย์จำจำลองลักษณ์สุจริตจันทร์นะครับซึ่งเป็นนิสิตปอเอกสำหรับวันนี้ต้องลาไว้แต่เพียงแค่นี้พบกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือคติ วิมุตติ พุทธศาสนา น้ำรุ่ง เรือง เมือง
จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญาร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า สามสิบ ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง TNN 2 True Vision ศูนย์แปด